สวัสดีค่ะเป็นรถสวยหรูหราน่าใช้ประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆเดือนละ เจ็ดพัน บาทนำเสนอกันอีกแล้วนะคะ Nissan teana สองห้าศูนย์ xv v หก เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีครีมปรับไฟฟ้านะคะ มี memory สองจุดนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะคะ ลายไม้รอบคันค่ะ push start นะคะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะ พวงมาลัย multifunction นะคะ รถสวยน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ คันนี้ขอฐานเงินเดือนในรับรวมผู้เช่าซื้อที่ซื้อรถคันนี้ได้นะคะที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปนะคะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ ใครกำลังมองหารถสวยหรูหรากว้างขวางน่าสบายน่าใช้แนะนำเป็นรถคันนี้เลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังด้วยนะคะ มีม่านด้านหลังด้วยนะคะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ท็อปสุดเลยนะคะ เครื่องแรงขับดีขับมันมากๆเลยนะคะ ผ่อนสบายๆ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้สามารถเติมน้ำมัน อี สิบ ได้ด้วยนะคะ บอดี้สวยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุนะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ Nissan teana สองห้าศูนย์ xv v หก เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันสิบ ค่ะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ